โอเค ก็นะครับเรื่องต่อมานะครับในสำหรับส่วนของแผนการตลาดคือผมเชื่อว่านะครับหลายๆคนนะครับที่เป็นเพื่อนใหม่นะครับรวมถึงอาจจะเป็นเพื่อนๆผู้นำบางท่านด้วยซ้ำนะครับที่อาจจะยังนะครับ ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการต่อสายงานหรือการแนะนำให้กับ downline ตัวเองนะครับวางสายงานเมื่อเขาสามารถหาทีมงานมาสมัครได้เยอะๆนะครับเชื่อว่าหนึ่งในปัญหาก็คือบางครั้งเนี่ยทีมงานเราของเราบางคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนใหม่นะครับอาจจะขาดความเข้าใจในการต่อสายงานในบางครั้งเนี่ยเขาหาคนได้เยอะแต่เขาต่อไม่ถูกไม่รู้ต่อใครยังไงบ้างสุดท้ายเนี่ยมันทำให้การทำธุรกิจเนี่ยอาจจะล่าช้าหรือเป็นไปได้แบบไม่ค่อย smooth มากนักเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับผมก็มีเนื้อหาเนี่ยประมาณ 3-4 ข้อเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นทฤษฎี ยังไงเนี่ยผมให้ทฤษฎีแบบคร่าวๆไว้นะครับแต่วันนี้พอฟังจบนะครับเราจะร้องอ๋อ นะครับแต่สำคัญที่สุดเลยคือสุดท้ายเนี่ยพอในภาคปฏิบัติจริงๆนะครับทฤษฎีเนี่ยก็ต้องถูกเอาไปคุยกับ upline ที่ท่านทำงานด้วยเพื่อปรึกษาในการวางโครงสร้างให้ถูกต้องนะครับแต่วันนี้แน่นอนคือมีความรู้เป็นแก่นดีกว่าไม่มีแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหัวข้อตรงนี้ผมให้ชื่อว่านะครับการนะครับต่อสายงาน นะครับ ให้ เกิด โครงสร้าง นะครับที่ดี ทางธุรกิจนะครับ พูดง่ายๆคือต่อเนี่ยทำงานง่ายเสริมแรงซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ เรื่องที่หนึ่งก็คือ นะครับ ถ้าวันนี้นะครับมีใครที่ชวนคนได้เยอะๆนะครับแล้วมีการแบบ เมื่อเข้ามาเดือนแรกผมว่าส่วนมากเนี่ยถ้าคนที่ตั้งใจนะครับก็จะชวนคนได้เยอะไหมครับ เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งคืออยากจะให้เราเนี่ยวาง เขาเรียกว่าวางแบบ ไม้เสียบลูกชิ้นก่อน นะครับ เขาว่าแบบไม้เสียบลูกชิ้นคืออะไรคือวันนี้สมมุติเราสมัครเข้ามานะครับตรงนี้คือเรา ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ active แล้วก็ตั้งใจที่อาจจะนะครับชวนคนได้มากกว่า3คน5คนหรือ10คนเลย นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมแนะนำว่านะครับให้คุณวางข้างละ5คน นะครับตรงนี้ ลักษณะแบบนี้ก่อน นะครับ อย่าพึ่งนะครับวางให้ใครอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับซึ่งสิ่งที่ผิดพลาดก็คือบางคนเนี่ยอาจจะคนตรงนี้เป็นญาติพี่น้องตัวเองอาจจะเป็นคนที่เรารักเป็นแฟนเป็นกิ๊กอะไรก็ว่าไปนะครับบางครั้งพอเราชวนได้เยอะเนี่ยเราก็จะชอบวางคนเนี่ย ต่อแบบเต็มๆโดยที่จุดที่เราเนี่ยอาจจะชอบคิดไปเองนะครับคือต่อให้เขาดีกว่า เพราะอะไรครับเพราะเราคิดว่าต่อให้เนี่ยแล้วพอเกิดรายได้จะเป็นแรงกระตุ้น อาจจะเป็นจริงสำหรับบางคนแต่ผมว่าส่วนมากที่ผมอยู่มาในธุรกิจเนี่ย3 ปีส่วนมากให้ผลทางตรงกันข้ามมากกว่า คือแทนที่จะกระตุ้นนะครับกลับยิ่งฝังให้ยิ่งหลับลึกไปเลยนะครับคือไม่ทำเลยเพราะรู้สึกว่าแผนธุรกิจเนี่ยมันไม่เห็นต้องทำอะไรเลยอ่ะอยู่เฉยๆก็ได้เงิน ในเมื่ออยู่เฉยๆได้เงินเดี๋ยวเกิดขยับเขยื้อนตัวไม่ได้เงินกูอยู่เฉยๆต่อดีกว่า ก็เลยไม่ทำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคือวางยาวๆอย่างนี้ไปก่อนจะดีกว่า นะครับนี่คือเรื่องที่1เลยนะครับทีนี้นะครับ อันที่2นะครับ อันที่2นะครับก็คือ วันนี้นะครับ เวลาเรามีคนมาสมัครเยอะๆนะครับเราจะวางอย่างนี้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 เลยหรือเปล่า จะแบบจะวางยาวๆเรียงเลยไหมเช่นสมมุติสปอนเซอร์คนนี้ได้วันที่1ก็ต่อคนนี้เลยไหมคนนี้วันที่2คนนี้สปอนเซอร์วันที่3คนนี้สมัครวันที่4คนนี้สมัครวันที่5วันที่6วันที่7อย่างนี้เลยไหมไม่ใช่นะครับถ้าเป็นส่วนตัวผมคือผมจะไม่ได้วางคนเนี่ยตามลำดับขั้นของการชวนซะทีเดียว ต้องเอามาดูกันก่อนเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางครั้งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยวางสเปะสปะหรือเราวางกลุ่มที่เรียกว่าไม่ทำธุรกิจเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับไม่ได้อะไรกับธุรกิจขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยผมเลือกได้ก็คือผมจะใช้คำพูดที่ว่าถ้าเลือกได้นะครับ เรา วาง คนเอาจริง นะครับหรืออาจจะเรียกว่าผู้นำ ไว้ก่อน นะครับ วางผู้นำไว้ก่อนต่อก่อน ผู้นำในนิยามถ้าพูดง่ายๆก็คือมีอะไรบ้างนะครับก็ ข้อแรกเลยนะครับก็คือผมว่าเชื่อ upline อันที่สองก็ต้องใช้สินค้า อันที่สามก็ต้อง มาประชุม ก็คือเรื่องราวของสามคิดสามทำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเขาเชื่อ upline ให้สินค้ามาประชุมนะครับคนนี้อย่างน้อยๆคือเป็นผู้นำ มากกว่าคนที่สมัครแล้วเนี่ย upline ก็ไม่เชื่อ สินค้าก็อาจจะไม่ค่อยใช้ประชุมก็ไม่มาแน่นอนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาถูกไหมครับตรงนี้ แต่มีอีก2ข้อนะครับที่น่าสนใจมากๆซึ่งณวันแรกเขาอาจจะไม่ได้เป็นในข้อที่4กับข้อที่5นี้แต่ถ้าเกิดพอดูมีแววนะครับหน่วยก้านพอได้ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยก็คือข้อที่4เนี่ยใช้คำว่ามีบุคลิก ของผู้นำ บุคลิกของผู้นำนะครับที่อยากจะบอกเพื่อนๆใหม่ทั้งในห้องนี้แล้วก็ทั้งที่ดู DVD นี้อยู่ก็คืออาจจะเรื่องของบุคลิกในการกล้าพูดนิดหน่อยกล้าแสดงออกน้ำเสียงความมั่นใจที่มีบ้างผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าคนที่เป็นผู้นำในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นผู้นำในอดีตมาก่อนอย่างตัวอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่ผู้นำอะไรมาก่อน แต่อย่างน้อยๆคือผมก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือเราเห็นคนหนึ่งคนท่านั่งท่าเดินท่ายืนหรือการคุยเนี่ยถ้าใครบางคนแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆเลยนะครับ ผมว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ผู้นำที่อยู่ติดตัวเรามันทำให้เราทำงานยากแน่นอนเรื่องทั้งหมดที่พูดวันนี้นะครับหลายๆคนฟังแล้วเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนเก่า ก็ไม่ต้องเสียดายว่าองค์กรตัวเองเนี่ยต่อไปแล้วนะครับเราเลือกคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้เพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้คือเราเอาไปปรับใช้กับทีมงานเราใหม่ๆไงที่เขาเพิ่งสมัครเข้ามาเดือนที่แล้วเดือนนี้แล้วเขาสปอนเซอร์ได้เยอะๆจริงไหมครับเราช่วยไอเดียออกไอเดียเขาในการต่อคนได้ในข้อที่5สำคัญมากคือ รักการเรียนรู้ นะครับแล้วก็บวกกับการถ่ายทอดได้ นะครับตรงเนี้ยสำคัญรักการเรียนรู้แล้วก็ถ่ายทอดได้เราลองมาดูตัวอย่างสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับนิดนึงว่าทำไมถึงต้องมีการชะลอการสมัครนิดนึง นะครับเหตุผลมันมีตรงนี้ถามว่าถ้าวันเนี้ย เราเอานายสมศักดิ์ กับสมชายมาสมัครก่อน นะครับสมมติสมชายเนี่ยตั้งท่าแต่วันแรกแล้วว่าโอเคพี่ช่วยเราสมัครก็แล้วกันนะแต่ประชุมพี่คงไม่เข้าหรอก เราอาจจะถามว่าแล้วพี่อาจจะอยากลองสินค้าไหมเอามาดูแล้วกันเอาจมูกข้าวมาแพ็คหนึ่ง ส่วนมากคนใหม่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นได้มาแล้ว1แพ็คได้มาแล้ว1ซุป ขี่ออนไลน์เลยนะครับได้มาแล้ว 1,000 คะแนน สมศักดิ์ซื้อสินค้าไหมซื้อเหมือนกันเดอร์มารีนแพ็คหนึ่งขี่ออนไลน์เหมือนกัน 1,000 คะแนนกลับมาดูหน้าจอคอมมีเขียวๆสองข้าง บายใจแล้วเรานะครับโอเคแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ยังขยันยังฟิตอยู่ไงเราก็ไปสปอนเซอร์นะครับก็มาอีกเพียบเลยมีทั้งสมศรีนะครับสมบูรณ์นะครับสมบัติ นะครับ ได้มาเต็มเลย เนี่ย 4-5 คนเนี่ยนะครับเราก็สมัครปิดซุปทุกคนเลยนะครับจมูกข้าวแพ็คหนึ่งซื้อของก็ว่ากันไป นี่ละ5คน พอถึงวัน center วัน The Winner 5คนนี้มาไหม ไม่มาเลยเงียบกริบเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังสปอนเซอร์ไม่เก่งหรือว่า5คนเนี่ยก็นะครับค่าเกิดมาเพื่อเป็น user อยู่แล้ว สุดท้ายนะครับพอเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วเราก็เลยไปสปอนเซอร์มาได้อีกคนนึงนะครับชื่อ สมอะไรดี สมรักแล้วกันนะครับ โอเค สมรักดูตั้งใจมากๆเลย center มาไหมมาด้วย745ทำครบหมดสมรักก็ปิดซุปเหมือนกันทำธุรกิจเหมือนกัน สมรักเข้ามาเนี่ยแน่นอนคือตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้ เราก็อยากช่วยสมรักให้เนี่ยให้สมรักเนี่ยให้เป็น half bronze เป็น bronze หรือเป็น silver ถูกไหมครับ เสียดาย 2,000 คะแนนนี้ไหม จริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าสลับกันได้เนี่ยสมศักดิ์กับสมศรีที่ตั้งท่าเป็น user เนี่ย มาตรงนี้ดีกว่าไหม 1,000 1,000 สมศักดิ์เนี่ยสมรักเนี่ยมี 2,000 คะแนนข้างนี้แล้วจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับคะแนนของสมศักดิ์แล้วก็สมศรีเนี่ย คนที่ได้คนที่รู้สึกกูได้แล้วรู้สึกดีที่ได้คือใครครับ เรา สมศักดิ์ก็ได้คะแนนจากสมศรีเหมือนกัน 1,000 คะแนนสมศักดิ์ดีใจไหม จะเอาไปทำไมสมศักดิ์ยังไม่เคยเปิดคอมด้วยซ้ำถูกไหมครับ 1,000 คะแนนตรงนี้สมศักดิ์อย่าว่าจะ 1,000 เลย บางสมศักดิ์นี่ให้มีตั้ง 6-7 แสนยังไม่รู้สึกอะไรเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่เกิดประโยชน์เลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตรงเนี้ยผมอยากให้เรานะครับใช้คำว่าเรา อาจจะเรียกว่าชะลอการสมัคร นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเดือนแรกเนี่ยนะครับประมาณสัก1สัปดาห์ หลังจากวันที่เริ่มออกการสปอนเซอร์นะครับจนถึง ไม่เกินสัก10วัน ถ้าจะให้ดีนะครับเลิกยามงามดีก็คือผมน่าจะใช้คำว่าหลังงานใหญ่รายเดือน ผมชอบมากที่จะชวนคนที่แบบพาคนไป The Winner ได้เยอะๆนะครับ ก็คือหลัง The Winner แล้วก็หลัง OPP VIP ตัวอย่างบรรดาลูกๆผมที่ผมติดตามดูแลเนี่ยทุกคนก็คือจะมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้กันหมดเกือบทุกคนเลยก็คือผมจะพยายามสปอนเซอร์เขาเมื่อเขาสมัครมาปั๊บนะครับ ผมก็จะชวนเขาสร้างงานรายวันต่อเนื่อง ได้คนมานะครับได้คนสมัครมามีญาติพี่น้องมาสมัครมาก็ว่ากันไปแล้วทั้งหมดเนี่ยจะถูกเขียนในกระดาษก่อน พอถึง center อ่ะดูแล้วใครมาพอถึง The Winner ดูแล้วใครมาเราก็ดูความเป็นผู้นำดูจังหวะเวลาปรบไม้ปรบมือดูจังหวะการมีส่วนร่วมในวง after meeting ดูหมดทุกอย่าง สุดท้ายเราก็คัดเลือกมาแล้วอ่ะ คุณพร้อมที่สุดสมรัก กับ ตรงนี้มานะ อ่ะมาสมัครซ้ายกับเราขวาติดกันส่วนคนที่เป็นกลุ่ม user แน่นอนเราอาจจะไม่ใช่ดึงถึงสิ้นเดือนนะครับเพราะเราก็ต้องแจงยอดเรื่อยๆให้คนคีสมัครเรื่อยๆเพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงในองค์กรต่อเนื่องด้วย เราก็ต้องวางละ แต่แน่นอนคือมันก็ทำให้สมรักแล้วก็มานะเนี่ยที่มีตรงเนี้ย3คน2คนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันง่ายที่เขาจะเป็น half bronze หรือบอลในเดือนแรกจริงไหมครับ เพราะเขามีเครือข่ายที่เราเนี่ยชวนมาเองด้วย ตรงนี้แหละครับผมว่าเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้ผู้นำของเราชุดแรกนี้นะครับถ้าเราเป็นคนที่เอาจริงเราชวนมาได้ข้างละ5คน10คน5คน10คน2ข้างผู้นำที่เขาติดตัวเรานะครับผมก็บอกเลยถ้าเขาตั้งใจเขาก็คือคนที่โชคดีครับจริงไหม เพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยผมเลยบอกว่านะครับมันจำเป็นนะครับที่คุณต้องมีความรู้ระดับหนึ่งในเรื่องของการวางสายงานนะครับตรงนี้ คุณจะได้ไอเดียมา2อย่างละคือวางยาวก่อน นะครับกับเรียกว่าเลือกได้เนี่ยเอาผู้นำขึ้นก่อนนะครับ ต่อมาก็คือไอเดียเรื่องที่3นะครับ ไอเดียเรื่องที่3เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเรื่องที่1แต่ผมช่วยขยายความให้ว่าทำไมถึงไม่ควรจะต่อให้กับคนอีกข้างหนึ่งเลยในช่วงแรกก่อนนะครับ เราไม่ต่อสายงาน นะครับ ให้ คนที่ ไม่ทำ นะครับ หรือเรียกว่า ไม่สามารถ ดูแลนะครับตัวเอง แล้วก็ดูแลทีมงานได้ นะครับ ก็ เช่นเดียวกันสมมุติเรานะครับ คิดว่า A B C D สมมติมีอยู่4คนนะครับ เราก็คิดว่า A เนี่ยไม่ทำ แต่เราก็รู้เลยว่า A อ่ะเป็นคนมีศักยภาพอาจจะเป็นน้องเราอาจจะเป็นญาติเราอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเราอยากให้ A เนี่ยทำมากๆเลยแล้วเราก็คิดเหมือนเมื่อกี้ที่ผมนำเสนอก็คือถ้าต่อให้ A นะ สร้างแรงกระตุ้นให้ A ตื่นเต้น A มีรายได้ A ทำชัวร์เลยนะครับเราก็เลยนะครับ ไปสปอนเซอร์ E มา เอาวะลองดูก็แล้วกันนะครับเผื่อจะเกิด แทนที่เราจะเอา E เนี่ยไปต่อช่วย B C หรือ D หรือตรงนี้ก็ยังดี เอาวะต่อนี้ก็แล้วกัน มาละ E ตรงนี้ ทุกครั้งที่เราเอาคนไปต่อใครก็ตามนะครับเราอย่าคิดแค่ว่าเราเอา E เนี่ย ต่อเนี่ยมันจะช่วย A ผมอยากให้เราคิดในมุมที่กลับกันทันทีเลยกลับกันเลยนะครับว่าเมื่อเราเอา E ไปต่อใต้ใครนะครับ ใครจะช่วย E ได้บ้าง ถูกไหมครับคือคนส่วนมากจะชอบคิดว่าเอาคนมาต่อฉันสิเอาคนมาต่อฉัน เธอจะได้ช่วยฉันไงแต่คำถามที่ต้องถามกลับคือถ้าฉันเอาคนไปต่อเธอเธอจะช่วยอะไรคนคนนั้นบ้างถูกไหมครับ มันคงเหมือนกันวันนี้สมมติเรามีลูกเล็กๆเราอยากเอาลูกเราไปฝากคนที่เลี้ยงลูกเป็นหรืออยากเอาลูกเราไปฝากคนที่ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้ถูกไหมครับก็คือพากันตายหมดทั้งพี่เลี้ยงทั้งเด็กของเราถูกไหมครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันนี้ไอเดียข้อนี้มันจำเป็นมากๆนะครับในการที่เราเนี่ยจะต่อคนส่วนตัวของเราที่จะเป็นลูกให้กับใครบางคน การต่อคนนะครับอย่าคิดเพียงแค่ความสงสารอย่างเดียวว่าเฮ้ยคนนี้ สงสารอ่ะนะครับต่อดีกว่าต่อปุ๊บคนนี้เกิดทำหมันขึ้นมาไม่สปอนเซอร์จบเลยนะครับ E เพราะในความเป็นจริงคือเราก็ต้องพยายามนะครับให้ลูกคนใหม่ของเราอ่ะ ไปอยู่ใต้คนที่เขายังเรียกว่า active สร้างงานอยู่ในบรรยากาศอยู่ เพื่อเขาเรียกว่าเกิดการนะครับไขว้สายงานกัน คุณลองนึกภาพดูสิครับว่าคุณเอา E เนี่ยไปต่อใต้ A เกิด A ไม่ทำอ่ะ A จะสปอนเซอร์คนไหม คือไม่สปอนเซอร์อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือไม่มีทางที่ A จะสปอนเซอร์คนมาตรงนี้ ชื่อ A1 เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนเท่ากับว่า E มาตรงนี้เนี่ย E ต้องดูแลทั้งสองข้างเองหมดต้องหาเองหมดไอ้ครั้นจะให้เราต่อมาเราก็มีสาย placement สายนี้แล้ว เราก็ต้องแบ่งคนมาตรงนี้50ตรงนี้50เหรออย่างนั้นยากเลยถูกไหมทั้งหมดเนี่ยจะโตยากเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือลักษณะแบบเนี้ยยังไงคือถึง A จะเป็นคนที่เรารักนะครับผมบอกเลยในช่วงของการสร้างธุรกิจเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้เป็นตำแหน่งประมาณ diamond นะครับ คุณใจแข็งก่อน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนที่รักเนี่ยเอาไว้ก่อนยังไงคือสร้างธุรกิจเอาคนที่พร้อมก่อนคุณว่าจริงไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณทำแบบเนี้ยต่อเยอะหมดทุกคนเลยยิ่งบางคนตอบเต็มทุกชั้นทุกแผนกเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีมันทำงานไม่ทัน โอ้ยคนนี้ก็จะทำคนนู้นก็จะทำแต่คนที่แบบมีสองข้างเนี่ยไม่ทำเลยเรียกว่าเราไม่สามารถที่จะกระจายงานได้เลยวิ่งกันหัวหมุนหมดสุดท้ายไม่แข่งสักสายหนึ่งนะครับอุตส่าห์ได้มาทำแผนธุรกิจ2สายละแต่กลายเป็นว่ากลายไปทำ4สาย6สายเหมือนเดิมก็ไม่ work เลยนะครับตรงนี้นี่คือแนวคิดข้อที่3นะครับก็คืออย่าพึ่ง นะครับ